สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Best Living Chiangmai ค่ะ วันนี้ค่ะชีเอาทรัพย์ดีๆ น่าสนใจมากๆ มาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ วันนี้ค่ะจะพิเศษหน่อยนะ จะเป็นบ้านมือสองนะคะ ที่อยู่ในโครงการ The Greenery Villa นะคะ ตรงนี้ค่ะจะอยู่ เกือบเกือบติดกับแยกลิขิตชีวันเลยนะคะ ถ้าใครที่เคยดูคลิปของเรามาก่อนนะคะ จะจำได้นะว่าเราเคยพามาโครงการนี้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้วนะ แล้วชีจะบอกว่าตอนนั้นที่เราพามาค่ะคุณผู้ชมเรามารีวิวหลังนี้นะคะ ก็คือตรงกันข้ามกันเลยนะคะ ฝั่งนี้ค่ะ ซึ่งตอนนั้นนะคะลงไปได้แบบประมาณ ไม่นานนะคะก็มีคนติดต่อมาซื้อเลยนะคะ หลังนั้นเนี่ยขายอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดแปด ล้านบาทนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะที่ดินเล็กกว่าบ้านหลังนั้นเพียง สิบ ตารางวานะคะ จะขายเพียง เจ็ดจุดหก ล้านบาทค่ะคุณผู้ชมอ่าราคานี้จะได้อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปชมกันข้างในกัน ตามมาเลยค่ะ สำหรับที่ดินของเขาเนี่ยเขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ตารางวาค่ะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยตัวบ้านนะคะ หลังนี้ใหญ่มากประมาณ สองร้อยสิบหก ตารางเมตรค่ะ มีด้วยกัน สี่ ห้องนอนนะคะ สี่ ห้องน้ำ แล้วก็สามารถจอดรถนะคะ ตั้งแต่ สอง คัน อาจจะได้มากถึง สี่ คันเลยนะคะ และราคาขายนะคะจะอยู่ที่ เจ็ดจุดหก ล้านบาทนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายณวันโอนคนละครึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบริเวณพื้นที่รอบๆตัวบ้านกันก่อนดีกว่า เริ่มจากทางด้านนี้ก่อนเลย เนื่องจากว่าตัวบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านแปลงมุมนะคะ ฝั่งนี้ค่ะก็จะเป็นมุมถนนเนาะ แล้วก็หน้าบ้านฝั่งนี้ค่ะ เขาก็ปูเป็นไม้แผ่นทางเดินอะไรแบบนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะฝั่งนี้ในอนาคตนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะปูหญ้านะคะ หรือว่าอยากจะลงพวกไม้ดอกไม้ประดับอะไรเพิ่มเติม ก็คือเขามีพื้นที่กว้างมากๆ และฝั่งตรงกันข้ามนะคะ ของตัวบ้าน ฝั่งตรงกันข้ามตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นสวนสาธารณะของโครงการนะคะ เป็นสวนส่วนกลางเนาะ ก็จะมีพวกเครื่องเล่นอะไรต่างๆของเด็กๆนะคะ อยู่ตรงกันข้ามเลยนะคะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาชมฝั่งด้านนี้กันดีกว่า เริ่มจากตรงนี้ดีกว่า นี่ค่ะ ตามเข้ามาเลย บริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่โรงจอดรถนะคะ แล้วก็ทางฝั่งด้านนี้เนาะ ตัวเนี้ยเขาก็จะให้นะคะ ก็คือจะเป็นชุดเก้าอี้ outdoor นะคะ เฟอร์นิเจอร์เป็นไม้แดงนะคะ อันนี้ชุดนี้ก็ เห็นว่าราคาประมาณ ห้าหก หมื่นกว่าบาท ในขณะที่ซื้อตอนนั้นนะคะ ไม่รู้ว่าปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะแพงขึ้นแล้วนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนเรียกว่าเป็นชานบ้านเนาะเขาก็ตกแต่งจัดสวนนะคะ เอาไว้ให้เรามานั่งเล่นชิลๆอะไรอย่างนี้ และทางที่ดินฝั่งข้างบ้านตรงนี้นะคะ เรียกได้ว่าที่ดินเนี่ยกว้างมากๆเลย เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปชมกัน พื้นที่สวนข้างบ้านตรงนี้นะคะ ก็แบบกว้างมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม ที่ชี้บอกตอนแรกนะคะ ว่าบ้านสามารถต่อยอดได้นะคะ ก็คือเราซื้อบ้านหลังนี้มานะคะ เราสามารถลงสระว่ายน้ำได้ค่ะ แล้วก็สามารถอัพราคาค่าเช่าได้ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนี้เนาะโครงการนี้เข้าเมืองสะดวกนะคะ และบ้านฝั่งตรงกันข้ามนะคะ เราเคยมารีวิวขายกันแล้วครั้งหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นบ้าน pool villa เหมือนกันนะคะ แต่ว่าหลังเนี้ยก็อย่างที่บอกว่าขายถูกกว่านะคะ ก็สามารถมาลงสระว่ายน้ำอะไรเองได้นะคะ ในอนาคตพื้นที่ก็ยังเหลือกว้างๆเลยนะคะ ส่วนต้นไม้อะไรต่างๆนะคะ เจ้าของปลูกมานานละ เป็นพวกไม้ดอกไม้ประดับ แล้วก็จะเป็นพวกผลไม้นะคะ เยอะเลยนะคะ อย่างที่เห็นก็จะมีแก้วมังกรเนาะ มีมะพร้าวอะไรต่างๆ แล้วก็พวกดอกไม้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เขาปลูกให้ดอกไม้เนี่ยมันออกดอกเรียงกันไปเลยนะคะ ทุกเดือน แสดงว่าในหนึ่งปีเนี่ยนะคะ ก็จะมีดอกไม้ออกสลับกันไปสวยงามนะคะ โอเค เดี๋ยวพาเข้าไปชมในตัวบ้านกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ เข้าทางด้านหน้าบ้านตรงนี้ค่ะ หลังนี้นะคะถ้าสอบถามเกี่ยวกับอายุบ้านเนาะแล้วก็ ดูมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังโฉนดเนาะตั้งแต่ซื้อเข้ามานะคะ ก็ตั้งแต่ปีห้าสี่นะคะ สองห้าห้าสี่ แต่ว่าตัวบ้านนะคะ โครงสร้างอะไรต่างๆ ก็คือยังสมบูรณ์แข็งแรงอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าคุณผู้ชมอาจจะต้องเข้ามารีโนเวทอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะอ่ะเข้ามาดูกันในตัวบ้านค่ะว่าคุณจะได้อะไรบ้างนะคะ แล้วก็ layout ของตัวบ้านเป็นยังไงบ้างนะคะ เข้ามาปุ๊บค่ะ โถงตัวบ้านตรงนี้นะคะ เป็นโถงสูงเลยค่ะ นี่เลยมันเหมือนเป็นแบบ High Ceiling นะคะ คือเราสามารถอยู่บนชั้นสองนะคะ มองลงมาเห็นชั้นหนึ่งตรงนี้ได้ อันนี้คือแบบแบบบ้านเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว คือทำไว้ชี้มองว่ามันสวยนะคะ แล้วก็ layout ของตัวบ้านเนี่ย มันมีลูกเล่นหลายอย่างนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าซื้อไว้ทำเป็น pool villa หรือว่าปล่อยเช่าอะไรเงี้ย ก็เหมาะนะคะ แล้วก็สวยด้วย ชุดโต๊ะรับแขกตรงนี้นะคะ เขาก็จะให้คุณผู้ชมนะคะนี่ค่ะ เป็นชุดโต๊ะรับแขกที่แบบสวยมากๆเลย และก็จะมีของบางอย่างเท่านั้นแหละที่ทางเจ้าของเขาอาจจะต้องเอ่อขอเก็บไว้นะคะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วภายในบ้านเนี่ยเขาก็จะให้คุณผู้ชมไปเลย เนื่องจากว่าเขาต้องการที่จะขนของออกให้น้อยมากที่สุดนะคะอ่าฝั่งด้านนี้นะคะก็จะเป็นโซนที่แบบว่าเราเอาวางทีวีอะไรต่างๆเนาะก็จะมีพวก ชั้นอะไรต่างๆตู้นะคะ เป็นประเภทแบบ งานไม้หมดเลยนะคะสำหรับหลังนี้ ส่วนตัวตั่งนอนตรงนี้นะคะอันนี้อาจจะไม่ได้ให้นะคะ อันนี้ทางเจ้าของเขาจะขอเก็บไว้ค่ะ อ่าขยับเข้ามาอีกนิดนึง ตรงนี้นะคะก็จะมีห้องน้ำอยู่ชั้นล่างหนึ่งห้องนะคะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำกลางค่ะ แต่ว่าจริงๆจะมีห้องน้ำอีกห้องหนึ่งแต่อยู่ในห้องนอนด้วย ชั้นล่างเนี่ยก็จะมีหนึ่งนอน แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ นี่เลยตัวบ้านนะคะมีลูกเล่นแบบว่าเราสามารถเดินเป็น step ลงมาแบบนี้นะคะ โซนนี้ค่ะ ก็จะเป็นโซนที่แบบว่าเราสามารถวางของอะไรต่างๆ เราอาจจะในอนาคตเนาะอยากจะวางพวก island ครัวนะคะ สามารถวางตรงนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าพื้นที่ของเขาเนี่ยกว้างมากๆ ส่วนโต๊ะอาหารอะไรเงี้ยเราก็อาจจะขยับมาได้นะคะ สามารถไปออกแบบแล้วก็ดีไซน์ได้เลยนะ โต๊ะอาหารตัวนี้นะคะ อันนี้ก็ให้เหมือนกันนะคะ อันนี้เห็นว่า ซื้อมาจากที่พม่าเลยนะคะ import เข้ามานะคะ แล้วก็ในส่วนของพวกตู้ยงตู้เย็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะ mention ไว้ให้นะคะ ว่าอันไหนได้อันไหนไม่ได้หรือว่าอะไรยังไงนะคะ อันนี้ก็คืออันนี้ก็ให้ไปเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูตรงโซนครัวกันดีกว่าค่ะ ในส่วนของครัวนะคะก็จะเป็นเคาน์เตอร์ built-in ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเตาแก๊สแบบสองหัวแบบนี้นะคะ แล้วก็ hood ดูดควันนะคะ เขาก็จะ เปลี่ยนไอตัวฟิลเตอร์ตัวกรอง ตรงนี้นะคะให้ใหม่นะคะ ในอนาคตถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมาซื้อนะ แล้วก็ในส่วนของซิงค์ล้างจานอะไรตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นซิงค์เป็นก๊อกน้ำแบบน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะก๊อกผสมค่ะ เพราะว่าเขาจะมีหม้อต้มอยู่ด้านล่างนะด้านในค่ะ แล้วก็พวกของอะไรต่างๆ ก็ตามนี้เลยตามภาพตามคลิปเลยนะคะ และห้องนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของค่ะทำไว้แบบสวยเลยนะ แต่ก็ นี่เลยอ่ะเปิดให้ดูนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นห้องเก็บของอะไรต่างๆ เก็บพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดนะคะ ก็จะมีของทำความสะอาดต่างๆนะคะ ไม้ม็อบไม้กวาดนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวพาไปชมโซนอื่นๆในตัวบ้านกันต่อค่ะ ชั้นล่างนะคะ อย่างที่บอกเลยว่าจะมีหนึ่งห้องนอนนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัว นี่เลยห้องนอนเขาจะอยู่ฝั่งนี้ค่ะ ในห้องนี้นะคะก็จะมีแอร์นะคะ แล้วก็มีเตียงนอน ตัวนี้จะเป็นเตียงไม้สักนะคะ อันนี้ก็จะให้ไปค่ะ แล้วก็ห้องน้ำจะอยู่ทางด้านนี้ ฝั่งนี้มีตู้เสื้อผ้าอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นตู้ไม้สักเหมือนกันนะ ห้องน้ำตรงนี้ค่ะ ก็จะมี เครื่องทำน้ำอุ่นให้นะคะ จริงๆมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ทุกห้องเลยนะคะ แล้วก็จะมีนี่เลยก็สามารถอาบน้ำได้นะคะ แล้วก็เนี่ยไซซิ่งก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนประตูนี้ก็จะพาไปโซนซักล้างหลังบ้านนะคะ ในส่วนของฝั่งด้านหลังบ้านนะคะ ตรงนี้ค่ะ เขาก็จะมีประตูบานเลื่อนเนาะ มันก็สามารถเปิดข้ามออกไปได้เหมือนกันนะคะ ด้านหลังตรงนี้เขาปูแผ่นทางเดินไว้เต็มพื้นที่นะคะ ก็คล้ายๆกับเป็นโซนซักล้างอีกโซนหนึ่งนะคะ ในอนาคตคุณอยากจะต่อเติมหรือว่าทำอะไรตรงโซนนี้นะคะ ก็คือสามารถทำได้เหมือนกันป่ะเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมนะคะ ขึ้นไปชั้นบนกัน เดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะ ในส่วนของบันไดนะคะ คุณผู้ชม บันไดของเขาเนี่ยลูกนอนกว้างมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กัน บันไดของเขานะคะ กว้างมาก นี่เลย คือตัวบ้านเนี่ยเป็นบ้านที่แบบว่าหลังใหญ่นะคะ แล้วก็เขาก็วาง layout อะไรต่างๆ ชี้ว่าก็ดูสวยดีนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูทางฝั่งด้านนี้กัน ตรงนี้ค่ะ ตรงชั้นสองตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีมุมที่เราสามารถมองลงไปแล้วก็มองเห็นยังโซนห้องรับแขกของเราชั้นล่างได้นะคะ ก็ตรงนี้ก็ดูเป็นกิมมิคอะไรเล็กๆน้อยๆที่แบบว่าเออทำไว้น่ารักดีนะ และในส่วนของโซนห้องนอนต่างๆนะคะ ก็จะอยู่เรียงกันตรงนี้เลยค่ะ นี่เริ่มจากห้องนอน master bedroom กันก่อนเลยดีกว่า อยู่ฝั่งด้านนี้นะคะ สำหรับ Master Bedroom นะคะ ได้กว้างๆแบบนี้เลย คือเราสามารถมาทำเป็น Walk-in Closet นะคะ ฝั่งนี้ก็ได้นะคะ คือทำเป็นเหมือนโต๊ะเครื่องแป้งกั้นแบบนี้ แล้วก็หันไปอีกฝั่งก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าอะไรต่างๆ หรือแล้วแต่นะคะว่าเราจะดีไซน์ยังไงนะคะ และห้องนี้ก็จะมีระเบียงค่ะ ระเบียงที่หันออกไปด้านหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้จะเป็นทิศใต้นะคะ และในส่วนของห้องน้ำค่ะ อยู่ทางด้านนี้เลย สำหรับห้องน้ำนะคะของเขาก็กว้างมากเลยนะคะ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นแถมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของตัวกระเบื้องพื้นนะคะ ชิมองว่าคุณไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะคะ คือถ้าเป็นบ้านหรือว่าคอนโดต่างๆที่มันอายุมากกว่าสิบปีไปแล้วนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะใส่กระเบื้องแบบกระเบื้องเล็กๆที่แบบไม่ค่อยสวยนะคะ แต่ว่าอย่างห้องน้ำตรงนี้ไม่ต้องทำใหม่ละ ห้องน้ำตรงนี้ก็คือสวยแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของพื้นนะคะ พื้นชั้นสองตรงนี้ก็จะเป็นลามิเนตนะคะ ลามิเนตลายไม้นะคะ แล้วก็ออกมาจากห้อง master นะคะ ตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอน อ๋อ ห้องนอน master bedroom เมื่อกี้นะคะ เตียงตู้อะไรต่างๆเป็นไม้สักหมดเลยนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเตียงนะคะ เป็นเตียงไม้สักเหมือนกันนะคะ ซึ่งเตียงทุกตัวนะคะ ใช้งานได้ปกติเลย แล้วก็ถ้าคุณอยากได้ฟูกด้วยนะคะ หรือไม่อยากได้นะคะ สามารถแจ้งกับทางเจ้าของได้เลย และทุกห้องนอนนะคะ ก็จะมีแอร์นะคะ มีแอร์แถมให้ แต่มันจะมีแอร์อยู่สองประมาณสองตัวนะคะ ที่เขากำลังรอเปลี่ยนอะไหล่อยู่ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยชอบบ้านหลังนี้นะคะ ก็ ทางเจ้าของเขาก็จะสามารถแบบ offer ได้ว่าอ๋อคุณสามารถแบบไปซื้อแอร์ใหม่เองได้แล้วก็เขาก็จะมีส่วนลดให้อะไรแบบนี้ก็คือสามารถมาต่อรองคุยกันได้นะคะมาดูหน้างานกันก่อนได้เลย และตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำกลางอีกเหมือนกันค่ะ ห้องนี้นะคะลงยาแนวใหม่ก็สวยแบบเหมือนใหม่ได้เลยนะคะห้องนี้พวกสุขภัณฑ์อะไรต่างๆยังใช้งานได้เป็นปกติค่ะ และสำหรับห้องนอนห้องสุดท้ายนะคะ ลักษณะห้องนะคะก็จะเป็นห้องไซซิ่งประมาณนี้นะคะห้องนี้อาจจะต้องซื้อเตียงอะไรเข้ามาใหม่เองหรืออาจจะทำเป็นห้องทำงานก็ได้นะคะหรือว่าห้องแบบ กิจกรรมอะไรต่างๆเก็บของอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะตรงนี้มีประตูที่สามารถออกไปยังระเบียงได้เหมือนกันนะคะหลังนี้ก็จะมีระเบียงด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปคุยสรุปกันที่ข้างล่างบ้านกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขออภัยจริงๆนะคะเนื่องจากว่าภายในบ้านเนี่ยก็อาจจะมีพวกของอะไรต่างๆของเจ้าของเดิมอยู่นะคะเนื่องจากว่าเขาอ่ะยังไม่มีเวลาที่จะแบบขนย้ายออกไปเลยนะคะตัวเจ้าของนะคะตอนนี้เขาย้ายไปอยู่ที่กรุงเทพไปทำธุรกิจแล้วก็อยู่ที่นั่นกันหมดแล้วสำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยก็ปิดไว้นะคะแต่ว่าตัวบ้านเนี่ยยังสะอาดเอี่ยมอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะเพราะว่าเขาให้แม่บ้านนะคะมาดูแลค่ะอาทิตย์ละหนึ่งวันนะคะก็ ชีก็รู้สึกว่าเวลาเดินไปตรงจุดไหนอะไรต่างๆมันมันก็สะอาดนะคะแถมที่สำคัญนะคะถ้าเกิดว่าไม่อยู่นานๆเนี่ยหญ้ามันขึ้นสูงแน่นอนแต่เนื่องจากว่าเขามีการดูแลรักษาตัวบ้านแล้วก็สนามอะไรอย่างนี้นะคะอยู่ตลอดนะคะก็เลยโอเคทำให้เรารู้สึกเหมือนว่าบ้านที่เนี่ยมันยังมีคนอยู่ตลอดอะไรแบบนี้นะคะ และสำหรับค่าส่วนกลางค่ะคุณผู้ชมค่าส่วนกลางที่นี่นะคะถูกมากๆเลย ประมาณนะคะตารางวาละสิบบาทนะคะเดือนหนึ่งก็จะตกอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าบาทนะคะถ้าตีเป็นเลขกลมๆค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับบ้านวันนี้ที่เชียร์มาฝากคุณผู้ชมกันนะคะก็อย่างที่บอกเลยว่าเราอะเคยมารีวิวบ้านฝั่งตรงข้ามแล้วนะคะแล้วก็ขายไปแล้วด้วยนะคะขายที่ประมาณนะคะ เก้าจุดแปด ล้านบาทนะคะฝั่งตรงกันข้ามเนื้อที่ต่างกันแค่ประมาณสิบตารางวาเท่านั้นเองสำหรับบ้านหลังนี้นะคะก็อยู่ที่ เจ็ดจุดหก ล้านบาทนะคะก็อาจจะอยากให้รีบกันหน่อยนะคะรีบติดต่อมากันนะคะและสำหรับ บ้านหลังนี้นะคะวันนี้เราก็เอามาฝากกันเพียงเท่านี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะก็สามารถติดต่อมาได้นะคะที่คอนแทคตรงนี้ค่ะโอเคสำหรับคลิปหน้านะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปชมกันที่โครงการไหนนะคะ location ไหนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ